เราจะชวนคุยกับนักเศรษฐศาสตร์นะคะ หลังจากที่รัฐบาลแจกเงินหมื่นไปแล้วสองเฟสนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเฟสที่สามที่จะแจกให้กับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ซึ่งเราตั้งประเด็นว่าที่แจกไปสองเฟสเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยกระตุ้นเศรษฐกิจสักเท่าไหร่ ก็เลยมาเป็นคำถามว่าควรจะเลิกแจกดีไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุย บทวิเคราะห์เรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรติอนันต์ล้วนแก้ว อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราในรายการแล้ว สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรเกียรติอนันต์คะ
สวัสดีครับคุณนงนาถและท่านผู้ฟังรายการทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์ก็ชวนคุยเรื่องร้อนๆเลยนะ รัฐบาลแจกไปแล้วสองเฟส อ่า เฟสสามก็กำลังจะก้าวเข้ามานะ ครั้งนี้บอกว่าจะแจกอายุ สิบหกถึงยี่สิบ นะ ส่วนเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง เฟสที่ เฟสที่หนึ่งเนี่ยคือแจกกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้าน เฟสที่สองก็คือแจกกับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ มาเฟสที่สามที่กำลังจะแจกเนี่ยล่าสุดเมื่อ สิบ มีนานายกก็บอกแล้วว่าจะแจกให้กับกลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็ให้สัมภาษณ์ต่อไปว่าทุกคนเนี่ยจะได้เงินหมื่นนะคะ เลยอยากให้อาจารย์มาช่วยประเมินนะคะว่าจากที่แจกไปสองครั้งแล้วเนี่ย อาจารย์ประเมินยังไงบ้างคะ
โอเค เราลองแปลงหลักเศรษฐศาสตร์มาเป็นภาษาชาวบ้านก่อนนะครับ เวลาเราพูดถึงคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ นึกภาพว่าคนหัวใจกำลังล้มเหลวเนี่ย เราต้องไปกระตุ้นก็ต้องมีการช็อกไฟมันต้องแรงพอ
อ่าฮะ
นะครับ มันถึงจะทำให้หัวใจกลับมาเต้นได้ ทีนี้พอเราแบ่งการจ่ายเงินลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจเป็นกลุ่มเล็กๆทีละกลุ่ม มันเหมือนเราปล่อยไฟโวลต์มันต่ำไปอะครับ มันกระตุ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจหรอกครับว่าเวลาดูผลการประเมินเฟสหนึ่งเฟสสองมา เอ๊ะทำไมพายุหมุนมันไม่เกิดนะครับ คือของพวกนี้ถ้าจะให้มันขยับมันต้องลงตุ้ม ไม่ใช่ทยอยแล้วมันมันมี impact น้อยน้อยไปหน่อยครับ ถ้าเกิดจะทำแบบนั้นนะครับมันต้องมันต้องมองไป
หมายถึงว่าจะแจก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 ทีเดียวไปเลยอ่ะแบบเยอะๆหลายๆสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ มันถึงจะสร้างแรงกระเพื่อมได้เหมือนกับตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ตอนนั้นเนี่ยทุกประเทศก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน
อ่าฮะ
เขาใช้การแจกเงิน รัฐบาลเราก็แจกเงินในสมัยนั้น แต่ว่ามันคือการให้กับทุกครัวเรือนทั่วกันไปหมด แบบนั้นเนี่ยการกระจายของเงินมันจะมันจะกระเพื่อมได้เยอะกว่า
อืม
พอเราเลือกเลือกหยอดทีละกลุ่มทีละกลุ่มมันเหมือนกับแทนที่เอาก้อนหินก้อนใหญ่ทุ่มลงสระเราก็หยอดหยอดลงไปกระจุ๋มกระจิ๋มกระจุ๋มกระจิ๋มคลื่นมันก็ไม่แรงเศรษฐกิจมันก็ไม่ขยื่นครับ
ค่ะ อืม
มันคือมันคือที่มาว่าทำไมพายุหมุนมันไม่เกิด เพราะว่าสารตั้งต้นมันไม่แรงพอจะทำให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเข้าใจได้แหละครับว่าว่างบประมาณมีจำกัด
อืม
ในเมื่องบประมาณมีจำกัดแล้วมันบอกว่าถ้าต้องทำเป็นทีละเฟสแบบนี้พลังมันจะไม่พอคำถามคือแล้วเฟสสามเนี่ยมันจะมีอะไรที่ต่างจากเฟสหนึ่งเฟสสองที่มันทำให้เหมือนกับเป็นก้อนหินก้อนโตไหมโดยเฉพาะเรากำลังดูว่าแจกเยาวชน
อืม
นะครับคนละหนึ่งหมื่น แล้วก็เป็นกลุ่มที่เรารู้ว่าเงินที่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้กระจายไปทั่วมันจะกระจายไปแค่บางส่วนเท่านั้นการที่ทำให้พายุของเศรษฐกิจนอกจากเงื่อนไขว่ามันต้องมีหินก้อนใหญ่ที่ทุ่มตุ้มลงไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
สองคือคลื่นที่มันเกิดจากก้อนหินมันต้องไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าเงินก้อนหนึ่งที่ลงไปเนี่ยมันจะต้องผ่านมือคนซื้อคนขายหลายรอบถ้าเกิดน้องเขาเอาไปใช้แล้วซื้อของจากร้านสะดวกซื้อสักร้านหนึ่งเงินมันจบแค่นั้นไม่หมุนต่อละ
อืม อืม
นะครับมันก็ไม่ได้กระเพื่อมเพราะฉะนั้นมันจึงมีคำถามมาว่ามันจะลงอีรอบเดิมหรือเปล่าแค่เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายแล้วมันจะทำให้ผลทางเศรษฐกิจมันจะกลายเป็นคล้ายๆกับที่ผ่านมาครับว่าเฮ้ยพอประเมินขึ้นมาแล้วมันมันไม่ได้อย่างที่คิดอ่ะ
อืม
นะครับซึ่งเรารู้เลยตั้งแต่ต้นว่าถ้าสองครั้งแรกทำแบบนี้แล้วไม่ได้ผลครั้งที่สามมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คิดว่าผลมันจะดีเหมือนดีกว่าเดิมขึ้นมาได้ครับ
อืม อ่ะก็อาจจะเป็นว่ากลุ่มเด็กๆเนี่ยสิบหกถึงยี่สิบเนี่ยอาจจะนำไปใช้จ่ายแล้วเกิดทำให้การหมุนของเงินเนี่ยมากกว่ากลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุไหมเขาบอกว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยที่แจกไปอ่ะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใช้เองทั้งหมดหรอกเพราะว่าเขามีหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าหนี้ก็มายืนรอที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะแล้วก็เอาเงินไปเลยนะส่วนหนึ่งนะคะส่วนผู้สูงอายุเนี่ยก็แบบอาจจะต้องค่อยๆใช้นะเพราะว่าพอสูงอายุเนี่ยหาเงินได้น้อยลงไง ก็เลยเหมือนไม่ได้ใช้เต็มแรงอ่ะแต่วัยรุ่นเนี่ยเขาได้มาเนี่ยเขาบอกว่าจะแบบใช้วูบเดียวหมดเลยนะเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างน้อยก็ยังมีพ่อแม่ ขอพ่อแม่ได้อีกมันจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์
โอ้ยากคือใช้วูบเดียวมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับแต่วูบนั้นนะมันจะเป็นน้ำซึมบ่อทรายไหลไปแค่ไม่กี่จุดหรือเปล่า เพราะปกติเนี่ยเงื่อนไขเงื่อนไขคือเงินที่ลงไปมันต้องกระจายทั่วทีนี้พอน้องเขาเนี่ยก็จะมีธงในใจแล้วเงินก็จะไปซื้ออะไรบ้างมันจะมันจะลงไปแค่สินค้าบริการไม่กี่สิบอย่างมันก็ไม่กระจายอยู่ดี
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็แค่เราคิดว่าเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายโดยแก้เขาเรียก pain point ของสองกลุ่มเดิมแล้วมันจะดีขึ้นแต่ความจริงกลุ่มใหม่ก็มี pain point ของเขาที่เราต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าพอเขาซื้อขาซื้อของจำกัดเฉพาะบางเรื่องไอ้การที่มันจะแผ่ซ่านลงไปแล้วกระชากเศรษฐกิจขึ้นมามันก็ยังจะไม่เกิดขึ้นอยู่ดีครับ
อืมซื้อเหล้าบุหรี่ได้ด้วยนะอาจารย์
อันนี้แหละครับที่กังวลมากเลยครับคือไม่ใช่ว่าน้องทุกคนจะซื้อใช่แต่ว่ามันมันเกิดการรั่วไหลของเงินได้ว่าซื้อให้พ่อซื้อให้แม่ก็ได้นะ นะครับแล้วก็จริงๆเรื่องพวกนี้มันควรจะตัดตั้งแต่ต้นก็ด้วยซ้ำว่ามันไม่ควรจะซื้อได้เนื่องจากมันไม่ได้เกิดประโยชน์ในแง่ของการใช้จ่ายเลยเงินก้อนนี้มันเป็นทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมันเป็นเงินที่ช่วยประคองครัวเรือนให้มันไปต่อได้การเพิ่มการใช้จ่ายในสิ่งที่อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในครัวเรือนเนี่ย
อืม
มันไม่ตอบโจทย์ทั้งสองข้อทั้งนี้กระตุ้นเศรษฐกิจหนึ่งและสองคือเรื่องของการ support ครอบครัวไปข้างหน้าให้ได้ในช่วงเวลาแบบนี้ครับก็เลยมีข้อกังวลเยอะเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยลองถอดบทเรียนจากสองอันนี้ก่อนไหมที่ผ่านมาแล้วก็ลองดีไซน์มาตรการให้มันเหมาะสมกว่านี้หน่อยนะครับยังพอที่จะเห็นหน้าเห็นหลังมากกว่านี้ได้ไหม
อืม ค่ะถ้าให้อาจารย์ประเมินคือการแจกไปเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองเนี่ยคือมันก็คือโดยสรุปแล้วก็ก็แทบกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับซึ่งมีงานวิจัยออกมาหลายชิ้นหลังจากนี้ครับ
ค่ะ
ที่ทางหน่วยงานต่างๆทำมาทั้งฝั่งวิชาการของมหาวิทยาลัยทั้งของสถาบันวิจัยต่างๆก็จะให้ภาพที่คล้ายกันว่าตัวเงินที่ลงไปมันไม่ได้เกิดอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญคือถ้ามันได้ผลเนี่ยวันนี้ เราต้องเห็นการเคลื่อนของเศรษฐกิจไทยอย่างมีนัยสำคัญระดับนึงแล้วเพราะการกระตุ้นมันคือการปั๊มหัวใจหัวใจมันต้องเต้นเลยไงแต่เราเห็นแล้วว่ากระตุ้นไปแล้วหัวใจมันยังไม่เต้นเนี่ยแสดงว่า
อืม เดี๋ยวเต้นเต้นช้าเหมือนเดิมนะแบบเหมือนจะขาดลมหายใจแล้วเนี่ยเออ
ไอ้ที่ใช้อะมันไม่พอ ได้ช้ามันเดิมยังไม่รู้ ใช่ครับเราจะใช้โวลต์ต่ำเหมือนเดิมหรือจะใช้มาตรการเดิมเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเลยผมว่าอาจจะต้องถอยกลับมาสัก step หนึ่งแล้วเงินหนึ่งหมื่นที่แจกเนี่ยมันมันแจกวิธีนี้กับการแจกแบบเขาเรียกว่ามุ่งเป้าได้ไหมคือให้เด็กไป
อืม
upskill reskill ลงคอร์สเพิ่มแต่มัน
โอ้ ใช่ใช่ประเทศจีนประเทศจีนก็ให้เด็กไปเรียน
เป็นการลงคอร์สออนไลน์
เอ ไอ ตั้งแต่ประถมมัธยมแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ครับแล้วถ้าหมื่นเนี้ยเอาไปใช้กับแรงงานสามสิบเจ็ดล้านคนที่ต้องปรับปรุงตัวเองให้มันเก่งขึ้นและได้ผลทันทีจะดีกว่าไหม คือมันก็แจกเงินเหมือนกันแต่ว่าเงินมันก็จะไหลไปในจุดที่ทำให้เขาเก่งขึ้นและทำมาหากินต่อได้ครับก็เป็นไปได้
อ๋อ เหมือนให้เบ็ดตกปลาเนาะให้ ไม่ใช่
ใช่ครับ
ให้ปลาเดี๋ยวก็กินหมดแล้วเนี่ยอืม
ใช่ครับแล้วให้ให้ปลาอาจจะไม่ไปซื้อปลาก็ได้ไปซื้อน้ำจิ้มหมดไม่ได้กินปลาอีก
นั่นเสียโอ้ก็เรียกว่าอาจารย์คือไม่รู้ว่าคนคิด โครงการเนี้ยเขาอาจจะลืมไปนะอะไรนะที่เขาบอกว่าถ้า input แบบเดิมๆมันก็ได้ output แบบเดิมๆใช่ไหม
ครับ
อืม
คือถ้าเกิด ทางรัฐบาลเชื่อว่ามีการคิดมารอบคอบแล้วให้อธิบายกระบวนการโดยละเอียดว่ามันจะไหลไปสู่ปลายทางและเศรษฐกิจดีขึ้นยังไงคือปกติเวลาเราใช้เงินแบบนี้ครับมาตรฐานคือมันต้องแบบจำลองทางเศรษฐกิจมหภาค
อ่าฮะ
ที่มาอธิบายว่ามันลงไปแล้วเนี่ยมันจะไปกระตุ้นตรงไหนเงินมันจะไหลไปในทางไหนแล้วมันจะไปกระทบกี่ชิ่งแล้วมันจะทำให้โตกี่เปอร์เซ็นต์ได้แต่ว่าตรงเนี้ยอ่ะผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลมีหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้แล้วก็ทำการคำนวณมาดีแล้ว
ไม่มีไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่ได้ทำมั้งคะ
คือไม่เห็นอาจจะไม่ได้บอกว่าไม่มีก็ได้เหมือนความรักครับไม่เห็นมันก็มีได้ใช่ไหมเขาอาจจะมีอยู่หลังบ้านก็ได้ครับอันนี้เราต้องรอดูก่อน
เออเราก็อยากเห็น
แต่ที่สำคัญคือ เราก็อยากเห็นครับว่าบางทีจริงๆรัฐบาลก็มีคนเก่งเป็นมือเศรษฐกิจเก่งๆหลายท่านนะครับท่านอาจจะคิดเรื่องนี้อยู่แล้วถ้าเห็นถ้ามีจริงๆก็ก็อยากจะเห็นเราจะได้เออช่วยกันดูด้วยแล้วก็เห็นด้วยว่าเออมัน
อ๋อ เอาเป็นว่าถ้าเป็นจริงๆก็มาบอกเราหน่อยเนาะเราจะได้รู้นะ
มันไปได้นะ ใช่อยาก
ที่เราไม่เห็นนะไม่เห็นไม่ได้ว่าไม่มีแต่เราไม่เห็นเราก็นึกว่ามันไม่มีนะคะเออค่ะอาจารย์
อยากเห็น มาก ใช่
อืมก็เรียกว่า มันมันประเมินแล้วเนี่ยทำแบบเดิมๆมันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนั่นแหละแม้ว่าจะมาเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายมันก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมายที่สำคัญการแจกกับเด็กอายุ สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ยมันอาจจะมีผลที่เป็น side effect ตามมา ด้วยซ้ำไปเนาะอย่างเช่นคนหลายคนเขาไม่เห็นด้วยจากการที่บอกว่าเฮ้ยให้ไปซื้อเหล้าบุหรี่ได้เด็กก็มีความรู้สึกว่าเงินมันได้มาง่าย
เยอะ เยอะครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นเงินที่แบบได้แจกมาคือมันได้มาง่ายไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะก็ยิ่งใช้แบบง่ายสุรุ่ยสุร่ายได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์อยู่กับเด็กเยอะๆเนี่ยพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของน้องๆรุ่นนี้สมัยนี้เป็นยังไงอาจารย์
ใช่ครับ
เจอเด็กๆอายุเท่านี้แหละ
คือ คือจริงๆต้อง กลับไปประเด็นที่คุณนงนาถพูดดีมากเลยครับคือการที่เด็กได้เงินก้อนโตแบบนี้มันจะสร้างนิสัยที่ไม่ดีในอนาคตให้เขา
เออ
นะครับมันมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยเขาควรจะได้ถูกฝึกว่าได้ทำงานแลกเงินจำเป็นแลกเงินน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เรากำลังสอนเด็กกลับข้างว่าเดี๋ยวรอรอนะเดี๋ยวรัฐบาลจะช่วยมันเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดกับการเติบโตของเด็กในอนาคตอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือเด็กรุ่นใหม่เราเห็นเด็กจากประสบการณ์ที่อยู่กับสถาบันการศึกษาและสัมผัสกับวัยรุ่นมา
ค่ะ
มีกลุ่มที่ดีมากครับ คือได้รับการพัฒนาตัวเองมี financial skill มีการเลี้ยงดูมาจากกลุ่มนี้เป็นสัดส่วนที่ไม่เยอะเมื่อเทียบกับเด็กทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การใส่เงินลงไปในกลุ่มประชากรที่มีแค่ส่วนน้อยที่เห็นคุณค่าของมันนะครับ มันเสียตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มแล้วจะได้ซ้ำนะครับ ก็เลยเป็นข้อกังวลเพิ่มเติมมาเหมือนกันครับแล้วยิ่งเรื่องของการส่งสัญญาณผิดๆให้เด็กแบบเนี้ย
อืม
มันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ มันไม่ควรจะ อยู่ๆก็มีเงินหมื่นอยู่ในมือ ซึ่งซึ่งมันเป็น windfall gain หรือว่าเงินที่เป็นลาภลอยอ่ะ โดยที่เราไม่เคยสอนเขาก่อนว่าเงินก้อนนี้จะใช้อะไรบ้าง
อืม
อย่างน้อยถ้ามันมีแผนเด็กส่งแผนมาว่าเงินหนึ่งหมื่นจะใช้ทำอะไรบ้างแล้วอนุมัติมาแล้วให้จ่ายตามแผนนั้นแล้วมีการตรวจสอบกำกับ อันนี้น่าสนใจ อันนี้พอทำได้
อืม
บางคนอาจจะเอาไปลงทุนทำธุรกิจก็ได้ โดยไม่ต้องรอให้เรียนจบก่อน บางคนจะไปลง short course บางคนอาจจะไปช่วยเรื่องของซื้ออุปกรณ์การเรียนพวกนี้เราจะเห็นภาพชัด แต่ตอนนี้คืออาจแจกเงินไปเงื่อนไขก็ยังไม่ชัดเจนไม่แน่ใจว่าพรุ่งจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าว่าอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เด็กก็ตั้งหน้าตั้งตารอเงินแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่เผลอๆเนี่ยถ้าเราเดาใจนะบางคนนะอาจจะแบบใช้เงินในอนาคตเนี่ยรู้ว่าจะได้หมื่นนะอาจจะใช้ล่วงหน้าแล้วก็ได้กันไปหยิบยืมอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีหลายแบบเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
side effect ที่จะตามมานะที่รัฐบาลไม่รู้ได้คิดหรือเปล่านะที่จะมาแจกกลุ่มนี้โดยอ้างว่าการแจกกลุ่มนี้เพื่อต้องการที่จะเขาเรียกอะไรให้มีดิจิทัลแบบ skill ใช่ไหมคะคือเหมือนว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้าถึงดิจิทัลได้ง่ายอันนี้ฟังขึ้นไหมคะอาจารย์
โอ้เด็กกลุ่มนี้มี digital skill ที่สูงลิ่วเลยครับ
อืมแต่เหมือนว่าเขาแบบเหมือนว่ามาแล้วแล้วมาแจกเนี่ยด้วยเหตุผลประมาณเนี้ยที่อธิบายว่าเพราะกลุ่มเนี้ยใช้ดิจิตอลเก่งไงใช้
คือเราไม่ต้องไปสอนเขาหรอก
wallet ใช้อะไร
แต่แต่เขาก็
อืม
F อะไรสิบเอ็ดสิบสองสิบเขาเรียกนะสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสองกันแล้วก็คือเด็กกลุ่มนี้ครับถ้าในหลักของการดูคนเนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็น digital native คือเขาโตมากับเทคโนโลยีพวกนี้
โอ้ ใช
อยู่แล้ว
่
มันไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องพวกนี้เพื่อให้เขาเก่งขึ้นเลยเขาพัฒนาไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับดังนั้นเหตุผลนี้อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่มีพลังมากพอ
อืม
นะครับในการที่จะที่จะเอามาใช้ตรงนี้ก็เลยก็เลยกังวลอยู่ว่าหนึ่งเนี่ยแล้วเงินมันจะฟูไหมสองคือแล้วเงินมันจะถูกใช้ไปอย่างที่เหมาะสมไหมแล้วสามคือเด็กจะเสพติดเรื่องพวกนี้ไหมแล้วสี่ที่ตามมาคือเขาจะเสียโอกาสในการอาจจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรที่สุดท้ายเขามาเสียใจทีหลังหรือเปล่า แล้วสุดท้ายอย่าลืมว่าภาษีมันจะกลับมาสู่ประชาชน แล้วการกระตุ้นสามรอบมันคือกระสุนที่รัฐบาลมีเรากำลังทำสงครามกับการถดถอยทางเศรษฐกิจ กระสุนทุกนัดมีความหมายมากครับยิงไปแล้วไม่ม่อนแล้วก็เหลือกระสุนน้อยแล้วหลังจากนี้เราจะเอาที่ไหนมาสู้ต่อถ้าจะกู้มากกว่านี้หนี้ครัวเรือนก็เยอะหนี้สาธารณะก็สูงถ้าจะบอกหนี้สาธารณะไทยยังไม่สูงเท่าประเทศอื่นแต่ประเทศอื่นที่หนี้สาธารณะสูงกว่าเราส่วนใหญ่
อืม
เป็นหนี้สาธารณะเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันหรือปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไม่ใช่หนี้สาธารณะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมันไม่เหมือนกันครับแต่เรากำลังใช้ผิดวิธีเพราะฉะนั้นจะดูแค่เปอร์เซ็นต์ต่อ
อืม
จี ดี พี ไม่ได้มันต้องดูธรรมชาติของการใช้เงินด้วย
ใช่ อันนี้อัน อันนี้ประชาชนต้องเข้าใจนะเพราะบางทีประชาชนอาจจะไม่เข้าใจแล้วไปเปรียบเทียบว่าอ่ะทำไมประเทศสมมติญี่ปุ่นเนาะทำไมญี่ปุ่นเขามีหนี้สาธารณะสูงอย่างนี้ใช่ปะคะประเทศไทยเรายังแบบแค่แปดสิบกว่าเองไอ้ประมาณเนี้ยมันไม่มันเปรียบเทียบอย่างนั้นไม่ได้เนาะอันนั้นเขาเอาไป มีหนี้จริงแต่เขาไปพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันอันนี้คือประเทศไทยเราเนี่ยขีดความสามารถในการแข่งขันก็ดูเหมือนจะลดลงด้วยซ้ำไปนะเวลาเขาสำรวจอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
นีต่างๆก็ไม่ค่อยจะดี ตอนคุยกับอาจารย์ หลังไมค์อาจารย์บอกว่าในเมื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยที่ทำมาเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยจะ จะจะจะได้ผลเท่าไหร่ใช่ไหมคะการแจกเงินอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าควรจะหันมา มาฟื้นฟูเศรษฐกิจจะดีกว่าไหมอยากให้อธิบายตรงนี้ค่ะ
ครับคือเราใช้เขาเรียกว่าใช้ตัวอย่างเป็นคนป่วยเหมือนเดิมแหละถ้ากระตุ้นเศรษฐกิจพอให้มันขยับได้แล้วเนี่ย ต้องทำกายภาพบำบัดต้องฟื้นฟูต้องสร้างกล้ามเนื้อต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ต้องทำโน่นทำนี่ ทีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเรา เราพยายามกระตุ้นมาแล้วสองสามครั้งจริงก็กระตุ้นมาในช่วงโควิดแล้วครับมันเป็นการกระตุ้นประคองคือมันมันกระตุ้นต่อไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นการกระตุ้นอีกสองปีข้างหน้ามันจะไม่เกิดมรรคเกิดผล
อืม
แต่เงินก้อนเดียวกันเนี่ยถ้าเอามาใช้ในเวลาสองปีข้างหน้าอย่างถูกวิธีมันจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถจะก้าวไปข้างหน้าได้โดยที่เราจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเรามีปัญหาเรื่องความเก่งครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องไม่มีกำลังซื้อนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เราเก่งขึ้นมาเนี่ยเราค้าเราขายได้ธุรกิจมีรายได้มีการจ้างงาน
อืม
รัฐเก็บภาษีได้คนมีเงินเดือนมีงานทำมีชีวิตที่มั่นคงทุกอย่างมันจะไปได้เองเงินมันจะเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเขาเงินที่มันเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเขาเงินที่เกิดจากธุรกิจที่สู้ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมดแต่เงินที่มาจากคลังนะครับมันหมดเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่ออันนึงมันใช้แล้วหมดไปอีกอันนึงใช้แล้วมันสามารถฟูต่อไปได้เรื่อยๆมันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนจากการกระตุ้นเป็นการฟื้นฟู ภาคเศรษฐกิจต่างๆให้เข้มแข็งพอจะสู้กับโลกที่มันกำลังจะบีบเราเข้ามาเรื่อยๆสงครามการค้าที่เราเห็นแล้วว่าตอนนี้มีข่าวปวดหัวรายวันหุ้นเราก็ดิ่งเอาดิ่งเอานะครับปัจจัยแวดล้อมเรามันบอกเลยครับว่าต่อให้เรากระตุ้นยังไงก็ไปไม่รอดมันคือสถานการณ์ที่กระตุ้นต่อไปแล้วไม่ได้ผลมันต้องปรับตัวเพื่อจะสู้กับชีวิตที่มันจะยากลำบากกว่านี้นะครับเหมือนกับเรารู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราต้องไปทำงานหนักแล้วถ้าตอนนี้ไม่ออกกำลังมันก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงครับตอนนี้ถึงอยากจะเห็นการขยับงบประมาณทั้งหลายไปสู่การฟื้นฟูทางเศรษฐกิจมากกว่าการที่จะไปแจกเงินใส่มือคนไปพัฒนาผู้ประกอบการไปยกระดับทักษะแรงงานซึ่งมันสำคัญกว่าเยาวชนนะครับเพราะทักษะแรงงานยกระดับวันนี้แบบที่อินโดนีเซียทำอ่ะมันจะเกิดผลทันทียกคนงานเก่งวันนี้
อืม อืม
พนักงานเก่งวันนี้ธุรกิจเก่งวันนี้เลยอีกเดือนหนึ่งภาษีเข้าเลยถ้าเราไปฝึกเด็กตอนนี้อีกห้าปีสิบปีกว่ามันจะได้ผลแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
ทุ่มกับการพัฒนาทักษะแรงงานในตลาดแรงงานตอนนี้มันเห็นผลทันทีสามเดือนเห็นครับห้าเดือนเห็นเผลอๆปีเดียวตัวเลขกลับมาดีกว่าการเอาเงินไปแจกซะอีก แล้วมันยั่งยืนยาวแล้วมันจะตอบโจทย์หลายอย่างคือไม่ใช่แค่เรื่องการทำให้เศรษฐกิจโตมันลดความเหลื่อมล้ำมันทำให้คนมั่นคงในชีวิตและสำคัญคือคนจะศรัทธาในประเทศว่าประเทศจะไปต่อข้างหน้าได้มันจะนำไปสู่การที่คนจะกล้าลงทุนกล้าใช้จ่าย
อืม ใช่ใช่ตอนเนี้ยตลาดหุ้นนะไม่ว่าจะอะไรนะล่าสุดทำกองทุน อี เอส จี เอส อะไรต่างๆตลาดหุ้นแบบพุ่งแค่วันเดียวจากนั้นก็ตกลงมาอีกเพราะว่าเขาไม่ได้มั่นใจในเรื่องของเสถียรภาพเศรษฐกิจของไทย ใช่ไหมคะอาจารย์มันก็เลย
ใช่ครับ
อืมทำอะไรไปมันก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเพราะฉะนั้นหันมาทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งมันอาจจะแบบ คือมันอาจจะเห็นผลช้านิดนึงแต่จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะว่าจะช้าแค่ทีเดียวใช่ไหม
ไม่ได้ช้า ใช่ครับคือคือถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดีเนี่ยมันสามารถจะทำให้เห็นผลเร็วได้คือเราไม่ต้องมาทำสเกลอยากจะทำจุดที่มันเป็นเขาเรียกจุดพลิกผัน
อืม
บางเรื่องเช่นเราไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
upskill คนทั้งสามสิบเจ็ดล้านคนแต่เลือกบางอาชีพก่อนที่คิดว่าทำไปแล้วมันช่วยคนลำบากได้มันช่วยเรื่องของเศรษฐกิจไปข้างหน้าได้เนี่ยนะครับค่อยๆทำไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มมันยังเห็นการขยื่นมากกว่าการแจกแบบนี้ครับที่มันไม่เห็นอะไรเลยนึกภาพว่าตอนที่แจกไปสองรอบที่แล้วเนี่ยเราไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยนอกจาก
อืม ค่ะ
นักข่าวไปทำข่าวว่าใครใช้เงินอะไรบ้างแต่สัปดาห์หนึ่งหลังจากนั้นทุกอย่างหายหมด ร้านเปิดมาก็ยังขายของไม่ได้มันสะท้อนให้เห็นแล้วว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมจริงๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะต้องมียังพอมีเวลาลองขยับมาใช้อีกวิธีหนึ่งไหมเป็นวิธีที่มาฟื้นฟูแบบที่มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันทันเวลารัฐบาลเหลือเวลาประมาณสองปีนิดๆถ้าทำตอนนี้อีกสองปีข้างหน้าอะไรก็ตามที่มันทำให้เศรษฐกิจมันขึ้นได้รัฐบาลเคลมได้เต็มๆเลยครับแล้วมันจะเป็นรัฐบาลที่ทำในสิ่งยากได้ผมพูดเสมอว่ารัฐบาลมาทำเรื่องยาก
อืม อืม อืม
และรัฐบาลที่เก่งคือทำเรื่องยากสำเร็จและตรงนี้จะวัดเขาไม่ต้องกลัวเรื่องคะแนนนิยมเลยครับคนไทยถ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมเนี่ยผมเชื่อเขาจะเห็นว่าใครเป็นคนทำขอให้มีทีม
อืม
พี อาร์ ที่ดีมีทีมเศรษฐกิจที่ดีและทำงานคู่กันได้ดีเนี่ยสองปีกับความสามารถรัฐบาลชุดนี้ที่เคย
ค่ะ
เคยทำอะไรหลายๆอย่างที่ผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่บอกให้เศรษฐกิจไทยมาแล้วเนี่ยมันน่าจะไปต่อได้เยอะครับ
อืม อ่ามีผลมีผลต่อคะแนนเสียงด้วยเนาะทำดีๆเนี่ยค่ะปิดท้ายค่ะอาจารย์แบบเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วอาจารย์พยายามรีบพูดเพราะว่าเข้าใจเลยว่าเห็นเวลาน้อยก็เลยสองนาทีอยากจะให้อาจารย์สรุปสุดท้ายว่าเหตุผลที่รัฐบาลนี้ควรเลิกแจกเงินหมื่นน่าจะมีเหตุผลยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ
โดยสรุป
ครับอย่างแรก อย่างคือถ้าโดยสรุปคือ ได้ไม่คุ้มเสียตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะเป็นโทษระยะยาวต่อประเทศเพราะว่าเราจะไม่มีขีดความสามารถในการเอาเงินก้อนอื่นมาชำระหนี้ที่มันจะเกิดขึ้นเรากำลังใช้โอกาสในอนาคตมากระตุ้นเศรษฐกิจในปัจจุบันโดยที่มันจะโอกาสสำเร็จต่ำมากนะครับมันเป็นมันเป็นความมันเป็นการเสี่ยงที่ เราเห็นว่าโอกาสล้มเหลวสูงกว่าสำเร็จนะครับถ้าเสี่ยงลักษณะนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นการชิงโชคของประชาชนทำได้แต่รัฐบาลต้องบริหารจัดการทุกอย่างของประเทศบนหลักการคิดตามหลักวิชาการไม่ใช่เอาทุกอย่างมาเสี่ยงแบบนี้ครับผมก็เลยคิดว่ามันยังพอมีเวลานะถ้าเกิดจะลองหาทางขยับปรับเปลี่ยนไปเป็นแนวทางอื่นเพื่อจะขยับเศรษฐกิจผมเข้าใจความหวังดีของรัฐบาลแต่บางทีความหวังดีก็ต้อง บวกไปด้วยการเห็นสภาพที่แท้จริงของปัจจุบันด้วยครับและถึงจะทำให้นโยบายที่ออกมาเนี่ยมันประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรมครับ
ค่ะแล้วก็คือ เลิกใช้คำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ มาใช้คำว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจจะดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> เออคำนี้ดีเดี๋ยว
ดีกว่าครับ
รัฐบาลฟังอยู่เนี่ยจะได้เลิกพูดกระตุ้นทันทีมาฟื้นฟูกันดีกว่านะคะอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ